ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ซึ่งราคาทองวันนี้นะคะ มีการปรับถึง 2 ครั้งแล้วค่ะ มีการปรับลดลงค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:39 น.ครั้งที่ 2 นะคะ ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 25,550 บาท รับซื้ออยู่ที่ 25,450 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 26,050 บาท รับซื้ออยู่ที่ 24,998 บาท 84 สตางค์ค่ะเช้านี้ปรับลดลงรวมอยู่ที่ 150 บาทค่ะ ส่วน spot gold นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1781.90 ดอลลาร์นะคะ มีการปรับลดลงเนื่องจากนักลงทุน นะคะ เทขายสินทรัพย์ที่ปลอดภัยและหันไปลงทุนในส่วนของหุ้นแทนนะคะ และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1782.275 นะคะ ลดลงอยู่ที่ 0.26% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 30.208 นะคะ ลดลงอยู่ที่ 0.04% ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูในส่วนของราคาทองออสสิริสแล้วก็ฮั่วเซ่งเฮงกันต่อนะคะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกริ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ